งานซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์งานแก้งานดัดแชสซีนะครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับยังจำ Isuzu D-Max X Series คันนี้ได้นะครับที่เมื่อก่อนช่างศักดิ์ก็เคยถ่ายคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับได้ดูวันนี้รถก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับช่างศักดิ์ก็นำรถออกมาวิ่งทดสอบนะครับเช็คร่องกระบะเช็คระดับสูงต่ำของรถนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าคันนี้นะครับสภาพตอนที่นะครับเอารถเข้ามาวันแรกนะครับกับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ลองเทสดูก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบก็เหลือแค่นำรถคันนี้ไปตั้งศูนย์นะครับคันนี้นะครับแหนบทางด้านขวามันจะต่ำนะครับต้องไปดัดแหนบทางด้านขวานี่ขึ้นนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุทางด้านขวาแล้วแหนบเนี่ยน่าจะเสียนะครับแล้วก็ตอนนี้ปรับร่องเช็คร่องทำสีห้องเครื่องแล้วก็ทำสีบังโคลนเสร็จเรียบร้อยทำสีประตูปรับประตูทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับไปดูรถคันนี้ที่เข้ามาวันแรกนะครับว่าสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวตามช่างศักดิ์มาดูเลย นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้ก็เป็นวันแรกที่รถคันนี้เข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูสภาพความเสียหายนะครับว่ามันมีตรงไหนบ้างนะครับก็ ขออนุญาตย้อนนะครับกลับไปดูวันแรกนะครับว่า สภาพที่ ลูกค้าโทรมาหาช่างศักดิ์บอกว่ารถคันนี้นะครับผมเพิ่งไปซ่อม เพิ่งซ่อมเสร็จมาประมาณสัก1เดือนนะครับก็ซ่อมที่ต่างจังหวัดเสร็จแล้วก็เอามาให้ช่างศักดิ์ดูนะครับเพราะว่ามือหนึ่ง ถามว่าทำไมเพิ่งซ่อมเสร็จแล้วเอามาแก้เลยมันขับไม่ได้นะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับช่างศักดิ์ก็เอารถไปเทสดูก่อนหนึ่งก่อนการจัดซ่อม นะครับก่อนที่จะซ่อมรถนะครับผมก็จะต้องเช็ครถเทสรถให้เรียบร้อยว่ามีอุปกรณ์ ระบบไฟนะสภาพ การใช้งานการวิ่งเนี่ยปกติไหมนะครับก็ วันแรกที่ทดสอบเนี่ยก็ไม่ปกตินะครับรถคันนี้วิ่งได้ประมาณสัก40นะครับมันปล่อยมือแล้วมันจะไปทางด้านซ้ายอย่างเดียวเลยก็คือถ้าฝืนขับต่อไปนี่เหนื่อยแน่นอนทั้งเหนื่อยแล้วก็รถนี่ต้องกินยางแน่นอนนะครับตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับมุมทะแยงเพี้ยนล้อถอยหลังไม่เท่าเดินหน้าถอยหลังไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ ตอนเลี้ยวกลับรถเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยนะครับทาง เวลาเรากลับรถทางด้านขวานะครับพวงมาลัยจะคืนตัวเร็วมากแต่กลับรถทางด้านซ้ายนะครับพวงมาลัยก็จะไม่คืนตัวนะครับนั่น สาเหตุที่มันเกิดขึ้นก็คือนะครับเกิดจากมุมทะแยงของแชสซีเพี้ยนแล้วก็รถคันนี้นะครับด้านหน้าขวาต่ำ นะครับด้านหน้าซ้ายฝั่งซ้ายนี่สูงนะครับแล้วก็ช่องบริเวณกระบะ ห่างทางด้านขวานี่ห่างทางด้านซ้ายนี่ชิด นะครับก็คือรถที่ มีลักษณะ ด้านหน้าต่ำนะครับ ก็คือแชสซีเนี่ยทางด้านหน้า ขวาเนี่ยนะครับมันสูงขึ้นรถหน้าต่ำแสดงว่าแชสซีสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆทุกคนไม่ใช่ว่ารถที่ด้านหน้าต่ำแชสซีมันจะต่ำลงไม่ใช่นะครับนี่บริเวณวงกบประตูนะครับคันนี้ปิดประตูไม่เข้าเลยนะครับทำให้หนึ่งลูกค้าบอกทั้งลมเข้าทั้งน้ำเข้านะครับแน่นอนมันต้องเข้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวแชสซีเองนะครับนี่ที่มันโดนชนแล้วล้อหลังมันถอยหลังอยู่นะครับที่ช่างศักดิ์เอามือวัดให้เพื่อนๆดูตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยมันจะห่างด้านหลังเนี่ยมันจะนิ้วสอดเข้าไปไม่ได้เลยนะครับมันก็เกิดจากการกระแทกนะครับบริเวณหัวแชสซีทำให้ มุมทะแยงนะครับมันเพี้ยนถอยหลังนะครับแล้วก็ตัวแชสซีเองเนี่ยไปกระแทกเข้ากับตัววงกบของหัวเก๋งทำให้ตัวประตูเนี่ยนะครับมันอ้ามันเผยอปิดไม่สนิทน้ำเข้าลมเข้านะครับอันนี้ก็ เป็นงานที่จะต้องแก้ ต่อไปหลังจากที่แก้แชสซีนะครับไม่ใช่ว่ารถเนี่ยจะแก้แชสซีอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องนะเพื่อนๆทุกคนจำ ภาพตรงนี้ไว้นะครับว่าก่อนตอนที่เราแก้เสร็จ หรือกับก่อนจะแก้เนี่ยนะครับสภาพมันจะแตกต่างกันยังไงนะพวกอุปกรณ์พวกน็อตต่างๆนะครับที่ถูกติดตั้งที่ถูกประกอบมาไม่ถูกตัวไม่ถูกที่นะครับผมก็ จะสลับน็อตให้ใหม่หมดคันนี้นะครับแจ้งลูกค้าไปเลยนะครับก็ต้องเปลี่ยนแผงหน้าตอนแรกเนี่ย ก็คือแก้แชสซีก่อนนะครับแต่พอแก้แชสซีเสร็จปุ๊บมาดูสภาพหัวเก๋งแล้วไม่ได้นะครับเละมากแล้วก็อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกตินะครับยางเส้นเครื่องถอยหลังชัดเจนอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็ให้ลูกค้านี่เปลี่ยนแผงหน้าแล้วก็เปลี่ยนซุ้มล้อซุ้มล้อเนี่ยเปลี่ยนเป็นของแท้แผงหน้าเนี่ยยังเปลี่ยนเป็นของเทียมของเทียมมีอยู่แต่ซุ้มล้อเนี่ย ไม่มีของเทียมนะครับดูลักษณะของบอดี้หัวเก๋งนะครับร่องฝากระโปรงนะครับไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ บริเวณใต้แผงคอจิ้งหรีดแผงหลังเครื่องนะครับมีรอยเคาะรอยเชื่อมที่ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือด้านในสาเหตุที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือ 1 เซ็นทรัลล็อกไม่ทำงานนะครับไฟ ไล่เกียร์ไม่ทำงานแล้ว ก็มีชุดสายไฟนะครับสายไฟไหม้พวก รีโมทนะครับรีโมทสัญญาณการขโมยต่างๆพวกนี้ไม่ทำงานหมดเลยมันเกิดจากอะไรครับช่างศักดิ์หนึ่งนะครับก็ขอเท้าความมาตรงนี้หน่อยรถคันนี้เนี่ยนะครับตอนที่ลูกค้าแจ้งวันแรกที่เกิดอุบัติเหตุก็คือหลุดโค้งตกลงไปในน้ำนะครับแล้วก็เอารถคันนี้เข้าอู่ไปซ่อมพอซ่อมเนี่ยนะครับอาจจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับอาจจะชำนาญงานหรือไม่ชำนาญงานนะครับเพราะว่าหนึ่งรถที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงระบบสายไฟก่อนระบบไฟก่อนนะครับคันนี้ นะครับตอนผมมารื้อออกนะครับเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้ตอนที่ลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับน้ำนี่ท่วมขึ้นมาถึงระดับ ด้านซ้ายเนี่ยนะครับบริเวณเสาหน้าเลยนะครับทำให้1กล่องช็อตนะครับ กล่องช็อตนี่เนาะกล่องช็อตเนี่ยนะครับประมาณ 2-3 กล่องนะครับที่ผมเลือกมาดูเพราะว่า มันจะมีคราบน้ำเข้าไปแล้วก็ ถ้าไม่ถอด หรือคอนโซลออกหมดแล้วก็ไล่ความชื้นทำความสะอาดให้หมดเนี่ยนะครับเราปล่อยไฟเข้าไปมันช็อตแน่นอนนะครับแล้วก็ชุดสายไฟต่างๆนะครับมีรอยช็อตนะครับมีรอยช็อตรอยไหม้อยู่นะครับก็ต้องแก้กันไปในระบบไฟนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นชุดสายไฟแล้วก็สายวิทยุเป็นสายอากาศนะครับวิทยุด้านบนนะครับก็โดนไฟไหม้ นะครับมันก็มีไฟรวนก็คือไฟเนี่ยนะครับไฟในเพดานหัวเก๋งนะครับไม่สามารถที่จะเปิดติดพร้อมกันได้2ดวงปกติดีแม็กมันจะมีปุ่มตรงกลางก็คือเปิดสวิตช์แล้วก็ไฟมันจะติดพร้อมกันทั้ง2ดวงนะครับแต่ตัวนี้นะครับต้องเปิดสวิตช์กุญแจ on สวิตช์กุญแจก่อนถึงจะเปิดไฟติดไฟส่องสว่าง เพดานติดแต่ติดซ้ายกับขวาแต่ตรง เปิดติด2หลอดพร้อมกันก็คือสายไฟนะครับเส้นที่มันไหม้ก็คือไฟเพดานด้านบนมันติดนะครับแต่มันติดไม่พร้อมกันนะครับมันจะมีปุ่มนะครับสวิตช์ที่กดตรงกลางแล้วก็ติด2หลอดพร้อมกัน นะครับเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยนะครับหลังจากที่ ดัดแชสซีเสร็จทำสีนะครับในส่วนของตัววงกบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะนำนะครับตัวหัวเก๋งนะครับมาวางเข้ากับแชสซีนะครับอะไรชิ้นงานที่เปลี่ยนนะครับก็คือนะครับช่วงล่างก็จะมีลูกยางหัวเก๋งทั้งชุดนะครับทั้งน็อตทั้งบูทตัวบนตัวล่างนะครับแล้วก็ยางแท่นเครื่องนะครับซ้ายขวาขายึดยางแท่นเครื่องด้านขวาเนี่ยนะครับมันบิดมันเบี้ยวมันหักนะครับดีนะครับเสื้อของเครื่องเนี่ยมันไม่แตกนะครับเห็นไหมครับทำสีออกมาก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่ เปลี่ยนแผงหน้านะครับเปลี่ยนเหล็กซุ้มล้อไปเรียบร้อย ปรับโครงสร้างนะครับในส่วนของตัวบอดี้หัวเก๋งด้านในนะครับแล้วก็พ่นสีใกล้เคียงนะครับฝั่งนู้นนะครับก็จะเห็นกาวนะครับที่ช่างสีทำการซีลนะครับให้มันใกล้เคียงกับของโรงงานมากที่สุดนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะไฟไหม้แล้วก็ดำนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับมันดูแล้วไม่สวยนะครับก็วางหัวเก๋งกับแชสซีเรียบร้อยก็ช่างศักดิ์ก็จะเข็นรถคันนี้ออกมาด้านนอกเพื่อที่จะประกอบทางด้านนอกนะครับแล้วก็ห้อยเนี่ยนะครับก็จะยกหัวยกเครื่องคันอื่นต่อไปนะครับอันนี้นะครับมันไม่เป็นไรนะครับช่างศักดิ์ก็ประกอบทางด้านนอกได้นะครับประกอบ ในห้องเครื่องนะครับก็จะเดินชุดสายไฟนะครับก่อนที่ผมจะเดินชุดสายไฟเข้าไปนะครับก็จะต้องเช็คนะครับ ชุดสายไฟว่ามีคราบเขม่าคราบเกลือนะครับรอย ไฟช็อตไฟไหม้ตรงไหนหรือเปล่านะครับก่อนที่เรา จะไล่สายไฟเข้ากับตัว body หัวเก๋งนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เช็คก่อนนะครับ ถ้ามันมีปัญหาทีหลังเนี่ยนะครับเราจะต้องมานั่งรื้อกันอีกทีหนึ่งต้องเช็ครายละเอียดพวกนี้ด้วยนะครับพวกกล่องฟิวส์ต่างๆที่มันน้ำเข้านะครับกล่องฟิวส์น้ำเข้าทุกอย่างผมล้างทำความสะอาดให้หมดเนี่ยเห็นไหมครับเช็ดทำความสะอาดล้างภายในห้องหัวเก๋งเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าใครที่เข้ามาชมรถคันนี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยดินเต็มไปหมดเลยนะครับผมใช้น้ำล้างทำความสะอาดเป่าในห้องเครื่องภายในเครื่องเนี่ยยังมีคราบดินคราบสกปรกอะไรติดเต็มไปหมดผมก็ล้างให้อย่างดีเลยจัดเรียงน็อตใหม่นะครับไล่ตู้แอร์เนี่ยนะครับดินเข้าน้ำดินเข้าคราบโคลนเข้าต่างๆนะครับผมก็ถอดล้างทำความสะอาดเช็ดถูให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะประกอบตู้แอร์เข้าไปนะครับแผงหลังเครื่อง แผ่นกันความร้อนหลังเครื่องหรือแผ่นซับเสียงหลังเครื่องเนี่ยผมก็เอาไปล้างตากแดดให้แห้งเพราะว่าหนึ่งมันมีกลิ่นเหม็นนะครับมันมีกลิ่นคราบโคลนนะครับหลังจากที่รถเข้ามาวันแรกเนี่ยกลิ่นคราบโคลนโอ้เต็มไปหมดเลยนะครับก็คือมันไม่สดชื่นนะครับเห็นไหมครับก็ติดตั้งตู้แอร์ติดตั้งชุดสายไฟเข้าไปติดตั้งแผงรวมหน้าปัดแอร์แบ็กเนี่ยนะครับผมยังสงสัยอยู่เลยนะครับว่าแอร์แบ็กเนี่ยเขาซ่อมมาแต่มันดูสภาพแล้วมันเหมือนซ่อมมาไม่ดีน่าจะใช้งานได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็แจ้งลูกค้าไปแล้วลูกค้าก็ไม่ทำใหม่ภายในก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ประกอบแล้วก็รถวิ่งได้แล้วนะครับภายในห้องเครื่องนะครับจัดเรียงน็อตเก็บอุปกรณ์ ต่างๆให้เข้าที่เข้าทางน็อตแผงหน้าผมก็หาน็อตเดิมมาใส่แล้วก็ให้ช่างสีเขาพ่นสีไปถ้าเป็น Isuzu D-Max ต้องหาน็อตเดิมมาใส่แล้วก็พ่นสีทับแต่ถ้าเป็น Toyota Vigo Revo พวกนี้นะครับน็อตเขาจะเป็นสีดำเราก็จะต้องถอดออกนะครับ มันถึงจะได้ก็คือพูดง่ายๆก็เอาให้เดิมเดิมที่สุดนะครับนี่ท่อตรงนี้นะครับลูกค้าไปเปลี่ยนมาใหม่มันเบียดกับท่อแอร์นะครับท่อแอร์มันก็เกิดความร้อนนะครับเกิดการเสียดสีมันเกือบรั่วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมต้องแจ้งลูกค้าไปว่าท่อตรงนี้เนี่ยต้องไปเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรั่วนะครับโอกาสถ้ามันรั่วขึ้นมาเนี่ยน้ำนะครับท่อน้ำนะครับตรงนั้นอาจจะเป็นเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นEGR เนาะหลังจากไม่ใส่ EGR แล้วก็ท่อน้ำวนนะครับก็ต้องวนกลับเหมือนเดิมนะครับก็เปลี่ยนท่อใหม่ภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปล้าง นะครับภายในเนี่ยไม่ได้ปล่อยไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ขัดสีตั้งศูนย์เทสรถต่างๆเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาไปล้างอัดฉีดวงกบพวกนี้ปรับเข้ารูปเรียบร้อยก็เหลือปรับอีกนิดๆหน่อยๆเก็บงานอีกนิดหน่อยเพราะว่ารถแบบนี้นะครับมันทำแยกแน่นอนนะครับงานประกอบผมก็จะต้องปรับแก้แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่างานผมเนี่ยผมทำคนเดียวนะครับงานทั้งตั้งแต่ดัดชัสซีหรือประกอบเนี่ยผมทำคนเดียวหมดนะครับงานทุกอย่างเนี่ยไม่ ผ่านมือผมไปแน่นอนนะครับอย่างตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเช็คไฟ ปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟไล่เกียร์มันไม่ขึ้นเช็คชุดสายไฟบริเวณนี้ว่ามีตรงไหนที่มันช็อตมันไหม้หรือไม่ บริเวณฝาครอบเสาตรงนี้อันนี้มันไฟมันไหม้เดี๋ยวลูกค้าก็ไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกมันสามารถที่จะเปลี่ยน ง่ายอ่ะเดี๋ยวมาลอง test รถกัน นะครับว่าสภาพวันแรกนะครับที่ผมขับให้เพื่อนๆดูนะครับกับวันนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับถ้าลูกค้ามาขับเดี๋ยวผมว่าเชื่อได้เลยว่าถูกใจเพราะว่าหนึ่งนะครับมันเข้าไปนั่งแล้วมันไม่ต่ำเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนั่งขับเนี่ยฝั่งซ้ายมันจะสูงขึ้นฝั่งขวามันจะต่ำลงนะครับมันก็เกิดจากแชสซีที่ฝั่งขวาเนี่ยมันต่ำลงทำให้แชสซีนี่มันสูงขึ้นแชสซีสูงรถต่ำนะครับเพื่อนๆแชสซีต่ำรถสูงนะครับไม่ใช่ว่าแชสซีรถต่ำแล้วแชสซีมันจะต่ำลงตามไม่ใช่นะครับเพราะว่าแชสซีต่ำนะครับชุดช่วงล่างมันก็จะยกขึ้นนะครับแล้วก็เวลารถน้ำหนักมันก็จะต่ำลงคันนี้มีแหนบทางด้านหลังนะครับเสียต้องไปดัดแหนบทางด้านหลังด้วย นะครับแล้วก็ตอนไล่เบรกไล่คลัตช์นี่ยากมากนะครับไล่คลัตช์นี่ลำบากนะครับเพราะว่ารถ Isuzu D-Max เนี่ยมันจะไล่คลัตช์เนี่ยมันจะ ยากกว่าเพื่อนๆถ้าเป็น Toyota Vigo Toyota Revo พวกนี้มันจะไล่ง่ายตระกูล Toyota แต่ D-Max ต้องมีเทคนิคของมันนะครับ ก็ผมก็เลยให้ช่างเครื่องมา ไล่ให้นะครับก็ผมมีเห็นเขาทำแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับวิธีการไล่คลัตช์ของ D-Max นะครับมันก็ จะรวดเร็วกว่านะครับเรามานั่งย้ำนะครับนี่ตอนนี้ก็ test หมุนพวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาดู นะครับ ดูลักษณะของ วงเลี้ยวดูลักษณะของการเลี้ยวว่าซ้ายขวาเนี่ยมันเท่ากันหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะ ระบบ central lock เนาะมันไม่ทำงานก็ต้องไปไล่ไฟกันอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวมาวัดดูอันนี้4นิ้วนะครับมันจะติดตรงนี้เพราะว่างานตรงนี้มันเป็นของเทียมนะครับปกตินี่4นิ้วมันจะสอดได้พอดีเลยเหมือนฝั่งท่านทางด้านซ้ายเพราะว่าฝั่งด้านซ้ายเนี่ยสเกิร์ตข้างเขาของแท้ยางกันเลนเป็นของแท้นะครับมันก็จะบางกว่าฝั่งขวานะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าหนึ่งนะครับเราตั้งลูกเบี้ยว ไว้ตรงกลางหมดแล้วนะครับทั้ง4ตัวต้องย้ำนะครับเพื่อนๆเช็คล้อเดินหน้าถอยหลังให้เท่ากันนะครับแล้วก็ตั้งลูกเบี้ยวไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ดูองศาล้อหุบบนหุบล่างหรือไม่นะครับคันนี้นะครับช่วงล่างหน้าขวาเนี่ยผมไม่ได้สั่งเปลี่ยนคอม้านะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับมันก็อาจจะ เขาเรียกอะไร ช่วย save แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าล้อหน้าขวาเนี่ยคอผมยังสงสัยคอม้าเลยว่าคอม้ามันจะเสียหรือไม่แต่ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนปีกนกล่างเปลี่ยนปีกนกบนนะครับแต่เป็นงานของเทียมงานของเทียมก็ใช้ได้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ของถอดเนี่ยยิ่งไม่ได้เลยนะครับย้ำนะครับของถอดปีกนกบนล่างของ D-Max เนี่ยนะครับอย่าไปซื้อมาใส่นะเดี๋ยวมันจะเสียเงินฟรีนะครับมันก็เขาถอดมามันไม่ใช่ว่าถอดแท้มันก็เกิดจากรถที่เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับเน้นจบก็คือซื้อเป็นของใหม่ แท้ดีกว่าจะจบกว่า หรือไม่ก็แท้เทียมเนี่ยมันยังเอ้ยไม่ใช่แท้เทียมของเทียมเนี่ยมันยังพอทนได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของถอดเนี่ยไม่ไหวนะครับ ต้องมานั่งแก้กันเยอะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะนำรถไปตั้งศูนย์ ผมก็จะเช็คระบบช่วงล่างว่ามีน็อตตรงไหน มีอะไรที่เราจะต้องปรับแก้ไขหรือไม่มีเสียงดังตรงไหนหรือไม่ถึงค่อยเอารถเข้าไปให้ร้านตั้งศูนย์เช็คนะครับ คลิปวิดีโอก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ ที่ช่างศักดิ์อัปโหลดลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ